ค่ะคุณผู้ฟังปากเมงอันนี้ดิฉันออกตัวก่อนนะว่าไม่มั่นใจว่าเขาแก้ปัญหาให้แล้วหรือยังอันนี้เนี่ยเป็นการร้องเรียนเมื่อวันที่9ค่ะคุณผู้ฟังก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาร้องเรียนมาว่าไอ้ไฟส่องสว่างริมถนนชายหาดปากเมงเนี่ยดับตลอดสายเลยค่ะ2กิโลเมตรเกือบ3กิโลเมตรส่งผลกระทบกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ปากเมงแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มาพักที่ปากเมงในช่วงไฮซีซั่นแบบนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าบริเวณปากเมงนะคะคือตำบลไม้ฝาดซึ่งแน่นอนปากเมงเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะแล้วก็เป็นจุดลงท่าไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆแล้วก็เป็นจุดที่กลับมาด้วยคือคุณกลับมาจากเกาะคุณก็ใช้ปากเมงอ่ะถูกไหมคะตอนนี้ปากเมงกำลังเผชิญปัญหาเรื่องไฟส่องสว่างริมถนนสายหลักเขาบอกว่าดับตลอดเส้นเลย 2.3 กิโลเมตรตั้งแต่3แยกปากเมงไปจนถึงท่าเรือปากเมงดิฉันเพิ่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าไปกลางวันไงปัญหาก็คือว่าดิฉันไปกลางวันไปตอนเย็นก็เลยไม่รู้ว่ากลางคืนเนี่ยไฟมันติดหรือเปล่าดิฉันไปมาคือไปเที่ยวเขาจมป่าคุณผู้ฟังที่น้ำราบแต่ว่าขากลับเนี่ยก็กลับมาทางปากเมงอ่ะพอกลับมาทางปากเมงก็ไปที่ท่าเรือปากเมงนะคะไปดูแต่ว่าทีนี้มันต้องไปกลางคืนค่ะมันถึงจะเห็นว่าไฟมันติดแล้วหรือยังดังนั้นดิฉันก็เลยออกตัวก่อนว่าไม่แน่ใจว่าปัญหานี้ได้แก้ไขแล้วหรือยังนะแต่ว่าไอ้ไฟดับตลอด 2.3 กิโลเมตรเนี่ยมันส่งผลทำให้มันมืดสนิทนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเขาแสดงความเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยคุณอย่าลืมนะท่าเรือก็มีที่พักนะคะแล้วก็บางคนก็เดินไปบรรยากาศกินข้าวแถวท่าเรือก็มีบางคนก็จากที่พักท่าเรือมาทานข้าวทางฝั่งด้านเนี้ยด้านสามแยกปากเมงก็มีดังนั้นเนี่ยเขาไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยเพราะมันมืดสนิทเลยนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยต้องใช้ไฟฉายอะเมื่อฟังไฟฉายส่องสว่าง เดินไปด้วยไฟฉายส่องไปด้วยต้องพกไฟฉายติดตัวไปด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงกลางคืนทัศนวิสัยไม่ดีเลยมันเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุด้วยคือไม่เพียงเฉพาะคนที่เดินนะแม้แต่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถด้วยถ้าไฟมืดแบบนี้เนี่ยมันมองถนนก็ไม่เห็นค่ะผู้ฟังดังนั้นนะคะฝากด้วยค่ะฝากด้วยคุณสมศักดิ์เสือบุญทองค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรังบอกอย่างนี้ว่าปัญหาไฟดับเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดเกิดมานานแล้วเกือบ1 เดือนแล้วหลังเทศกาลปีใหม่ก็มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายครั้งแล้วทั้งระดับจังหวัดกรมทางหลวงชนบทก็แจ้งแล้วแต่ยังไม่มีใครเข้ามาแก้ปัญหาให้ก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดปัญหาไฟฟ้าดับจากการถูกขโมยสายไฟแต่ในกรณีนี้เนี่ยบางจุดไม่มีการโจรกรรมแต่ว่าไม่ได้รับการซ่อมแซมค่ะมันส่งผลกระทบกับนักท่องเที่ยวคนไทยและก็ชาวต่างชาติต้องพกไฟฉายแล้วคุณอย่าลืมนะต้องระวังนู่นนี่นั่นด้วยแล้วไหนจะลดอีกอ่ะ ดังนั้นก็บอกว่าใกล้จะ14 กุมภาพันธ์เดี๋ยวเราจะมีการจัดงานวิวาห์ใต้สมุทรนะ ยังไงฝากซ่อมด้วยนะคะฝากซ่อมด้วยหมดเวลา